ต่อกันที่ศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียกันบ้างนะครับอีกหนึ่งตัวแทนของประเทศไทยนี่ก็คือชลบุรีบลูเวฟนะครับเมื่อวานนี้ก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การแข่งขันศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครับที่สนามบางกอกฟุตซอลอารีนาหนองจอกครับชลบุรีบลูเวฟลงสนามเกมที่ 2 ในรอบแรกพบกับนาโกย่าโอเชียนจากญี่ปุ่นครับนัดนี้เพียงแค่เสมอชลบุรีก็จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนั่นเองนะครับ2 นาทีแรกครับไปดูผลงานของจิรวัตรสอนวิเชียรครับก็มาซัดประตูขึ้นนำให้บลูเวฟ1-0 แล้วก็เป็นสกอร์ลูกเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ ได้เฮกันทั้งสนามเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าความจุเนี่ยประมาณ 10,000 กว่าคนเลยนะครับที่มาชมในการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับส่วนครึ่งหลังครับโอเชียนก็มาตีเสมอจากเรียวเฮนาทีที่ 26 ครับ แต่เพียง1นาทีให้หลังครับสุภวุฒิเถื่อนกลางครับก็ทำประตูที่ 2 ช่วยให้บลูเวฟครับ กลับขึ้นมานำอีกครั้งเป็น2-1นะครับ เข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายครับเจษฎาชูเดชก็มาซัดประตูแรกในรายการนี้ให้กับบลูเวฟแล้วก็ช่วยให้ชลบุรีเอาชนะนาโกย่าโอเชียนไป3-1ครับก็เก็บ 6 คะแนนเต็มเข้ารอบในฐานะแชมป์สาย A ครับส่วนนาโกย่าประตูได้เสียดีกว่าวิกไวสเปอร์ก็ตามชลบุรีเข้ารอบเป็นที่ 2 นั่นเองครับ
เข้าไปเล่นในรอบต่อไปก็เป็นครั้งแรกของพี่เหมือนกัน อย่างวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราชนะนาโกย่า ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นด้วยครั้งแรก แล้วก็คือก้าวต่อไปของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ แล้วก็ เราพยายามจะ ทำผลงานให้ดีในรายการนี้ต่อไป แล้วก็ตัวพี่เองเนี่ยก็รู้สึกมั่นใจ แล้วก็ ภูมิใจในทีมของชลบุรีที่พี่เป็นเฮดโค้ชณตอนนี้ ก็คือเราเล่นกันด้วยสปิริตทีมจริง แล้วก็เราจะทำผลงานให้ดีเพื่อแฟนฟุตซอลที่มาเชียร์เราที่สนามครับ
สำหรับนัดต่อไปนะครับบลูเวฟในรอบ8ทีมสุดท้ายก็จะลงสนามพบกับอันดับที่ 2 ของสาย B อย่างอัลมาลิกจากอุซเบกิสถานครับโดยจะแข่งขันเป็นคู่สุดท้ายของวันอังคารที่ 19 กรกฎาคมนี้ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับที่สนามบางกอกฟุตซอลอารีนาหนองจอกนั่นเองครับ